วันนี้พวกเรา Watchemall จะมาพูดถึงขีดจำกัดทางสายเลือดในเรื่องนารูโตะกันครับ แต่ถ้าว่าจะมาเล่าทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงเฉพาะที่มีในอนิเมะเท่านั้น ถ้าหาอ่านในมังงะเนื้อเรื่องหลักเนี่ยยังไงก็ไม่เจอ อันนี้ก็ต้องสืบเนื่องมาจากที่ว่าอนิเมะหลาย ๆ EP นะครับเขาก็ได้แต่งเสริมเติมมาจากเนื้อเรื่องในมังงะนั่นแหละในหลาย ๆ ปัจจัยด้วยเรื่องของการตลาดหรือว่าบางทีเนี่ยเพื่อดึงเวลาให้มังงะไปต่อ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องบางอย่างไม่เจอในมังงะครับรวมถึงขีดจำกัดทางสายเลือดที่จะพูดถึงในคลิปนี้ด้วย มันจะมีอะไรกันบ้างที่เราจะเจอกันแค่ในอนิเมะเท่านั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลย ก่อนอื่นครับข้อมูลเบื้องต้นของขีดจำกัดทางสายเลือดเนี่ยมันเป็นความผิดปกติทาง DNA ของนินจานะซึ่งมันจะส่งต่อกันมาในตระกูลทำให้เกิดพลังพิเศษนอกเหนือจากพลังธรรมดาที่เป็นธาตุธรรมชาติแต่จริงๆแล้วพวกขีดจำกัดทางสายเลือดก็จะมีการตั้งต้นมาจากธาตุธรรมชาตินั่นแหละโดยธาตุแรกครับที่จะพูดถึงในคลิปนี้คือธาตุคริสตัลนะฮะเป็นขีดจำกัดทางสายเลือดที่หาได้ยากซึ่งพบเห็นได้เฉพาะในอนิเมะเท่านั้นลึกลับขนาดที่ว่าธาตุธรรมชาติตั้งต้นเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดเลยแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่ออินุสึกะคิบะได้เห็นโครงสร้างของธาตุคริสตัลนี้เป็นครั้งแรกเขาก็เข้าใจผิดว่าเป็นธาตุดินนะก็เลยเดากันว่าอาจจะตั้งต้นมาจากธาตุดินเป็นหนึ่งในนั้นและธาตุคริสตัลก็ถูกสายฟ้าเอาชนะได้ด้วยมันก็เลยค่อนข้างเทไปเลยว่ามีธาตุดินเป็นองค์ประกอบผู้ใช้คริสตัลครับสามารถแปลงสสารใดๆก็ได้ให้เป็นคริสตัลสีชมพูสีเขียวหยกสีแดงหรือสีน้ำเงินจากวัตถุทางกายภาพเป็นความชื้นในอากาศทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งให้กลายเป็นอาวุธได้สิ่งนี้ได้นำไปสู่ลักษณะทางกายภาพอื่นๆครับทำให้ดินน้ำและไม้ไม่สามารถต่อต้านพลังของมันได้เมื่อใช้กับสิ่งมีชีวิตเป้าหมายจะสามารถตกผลึกได้ถึงระดับเซลล์เลยนะฮะแล้วก็กักขังเหยื่อไว้ตราบเท่าที่คริสตัลนั้นยังอยู่และจะแตกสลายก็หากคริสตัลถูกโจมตีซึ่งก็ทำให้เป้าหมายเสียชีวิตไปด้วยเลยแต่จุดอ่อนคือมันไม่สามารถทำให้จักระตกผลึกได้เนื่องจากไม่มีมวลทางกายภาพพอนะและคริสตัลยังมีความไวต่อคลื่นเสียงความถี่เฉพาะเพราะว่ามันเป็นการสร้างโมเลกุลขึ้นมาอย่างแม่นยำมากโดยตัวละครที่ใช้ธาตุคริสตัลจากข้อมูลมีเพียงแค่กูเรนเท่านั้นครับหัวหน้าทีมจากหมู่บ้านโอโตงาคูเระที่ก่อตั้งขึ้นมาตามคำสั่งของโอโรจิมารุเพื่อจับสัตว์สามหางซึ่งพวกเขาก็คือนักโทษของโอโรจิมารุแล้วก็เป็นงานทดลองของเขาด้วยส่วนใครอยากรู้จักงานทดลองต่างๆของโอโรจิมารุนะครับมีคลิปหาชมย้อนหลังกันได้ส่วนพลังคริสตัลเนี่ยก็พบเห็นได้ในนารูโตะตำนานวายุสลาตัน EP ที่ 89 แถมให้ครับไม่ได้อยู่ในมังงะนะครับและก็ไม่ได้อยู่ในอนิเมะด้วยแต่อยู่ใน The Movie ครับก็ถือว่าเป็นภาคเสริมเหมือนกันโดยก็คือ Dark Release หรือธาตุความมืดนะครับเป็นเทคนิคการแปลงธรรมชาติแบบผสมผสานจากขีดจำกัดทางสายเลือดที่สามารถดูดซับจัดการและปลดปล่อยจักระที่ดึงมาจากคู่ต่อสู้ตัวละครที่ใช้คือฮิรุโกะครับเขาใช้เทคนิคนี้ผ่านเครื่องหมายบนมือซ้ายของเขานะจะมีลักษณะคล้ายเพชรที่ซับซ้อนกันอยู่จักระจะถูกดูดซับผ่านช่องบนครับและในขณะที่จักระจะถูกปลดปล่อยผ่านทางช่องด้านล่างและยังคงเป็นความลับเพราะว่าไม่ทราบแน่ชัดว่าธาตุธรรมชาติที่เป็นสารตั้งต้นเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างจนถึงปัจจุบันนี้ครับมีเพียงฮิโรโกะเท่านั้นที่ใช้เทคนิคนี้เพื่อขโมยขีดจำกัดทางสายเลือดจากนินจาคนอื่นๆในเรื่อง Naruto Shippuden The Movie The Will of Fire หรือ Naruto The Movie ผู้สืบทอดเจตจำนงแห่งไฟนั่นเอง ต่อมาเป็นขีดจำกัดทางสายเลือดที่ไม่ได้มีชื่อเฉพาะเรียกนะแต่เป็นขีดจำกัดทางสายเลือดที่เป็นเอกลักษณ์ของสมาชิกตระกูลอิบุริโดยพวกเขาสามารถแปลงร่างเป็นควันได้ครับในขณะที่อยู่ในรูปแบบควันนี้ผู้ใช้จะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยจากการโจมตีเช่นเวลามีอาวุธมาเนี่ยก็จะสามารถทำให้อาวุธลอดผ่านร่างกายไปได้โดยไม่มีผลกระทบใดๆพวกเขายังสามารถตอบโต้ด้วยวัตถุทางกายภาพได้ในรูปแบบของควันนะฮะและพวกเขายังสามารถเข้าไปในร่างกายของผู้อื่นได้ด้วยแล้วก็ควบคุมในการต่อสู้รวมถึงการรับรู้ความรู้สึกทั้งหมดได้เช่นการรับรู้ลิ้มรสอาหารที่กินเข้าไปตามที่ยูคิมิกล่าวไว้ครับความสามารถนี้จะปรากฏออกมาได้อย่างเด่นชัดเมื่อสมาชิกในกลุ่มอิบุริเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยอยู่เรียกได้ว่ายิ่งเด็กก็จะยิ่งใช้ความสามารถนี้ได้อย่างแข็งแกร่งนะฮะโดยจะปรากฏมาในอนิเมะนารูโตะตำนานวายุสลาตัน EP ที่ 352 ต่อมาครับมีชื่อเท่ๆว่าเกสซิเลียวคังนะครับแปลภาษาไทยตรงตัวว่าดวงตาของมังกรโลหิตโดยความสามารถนี้ครับทำให้ผู้ใช้มีลักษณะพิเศษเนื่องจากดวงตาเนี่ยมีสีแดงราวกับเลือดเมื่อเปิดใช้งานแล้วม่านตาสีแดงเข้มและรูม่านตาจะมีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนโดยพลังนี้ครับจะมอบความสามารถให้กับผู้ใช้ในการร่ายเกนจุสึหรือวิชานินจาโดยการสัมผัสผิวหนังกับเป้าหมายหรือการสบตากันนะฮะซึ่งผู้ใช้ก็จะสามารถสะกดจิตเหยื่อได้หลายวิธีเลยหรือแม้แต่จะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของเหยื่อเพื่อดึงข้อมูลออกมาก็ยังได้และนอกจากนี้ครับยังมอบความสามารถในการควบคุมเหล็กหรือพูดชัดๆก็คือทุกอย่างที่มีความเข้มข้นของเหล็กสูงก็คือธาตุเหล็กในร่างกายของคนเราเนี่ยแหละแบบที่แมกนิโตเคยทำในเรื่อง X-Men ด้วยเหตุนี้ครับขีดจำกัดทางสายเลือดนี้จึงเหมาะกับฉายาของมันอย่างมากเลยนะโดยสามารถควบคุมเลือดของสิ่งมีชีวิตได้ผู้ใช้ก็คือตระกูลชิโนอิเกะครับปรากฏในนารูโตะตำนานวายุสลาตัน EP ที่ 484 ต่อมาครับเป็นขีดจำกัดทางสายเลือดที่ไม่มีชื่อเฉพาะเหมือนกันแต่เป็นของตระกูลคุรามะนะครับตั้งต้นมาจากจักระธาตุหยินพลังพิเศษที่หายากของตระกูลคุรามะนั้นทุกๆ 2-3 ชั่วอายุคนจะมีสมาชิกเกิดมาพร้อมพลังอันน่ากลัวนี้แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเป็นพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อในการใช้วิชานินจาครับถึงขนาดที่ว่าแม้จะไม่มีการฝึกฝนใดๆนะวิชาของพวกเขาก็กล้าแกร่งมากมายเกินพรรณนาอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับวิชานินจายังทำให้ร่างกายของเหยื่อเป็นไปได้ในลักษณะเดียวกับที่พวกเขาจินตนาการเอาไว้หรือว่าง่ายคือแค่คิดก็เจ็บแล้วแหละความสามารถที่น่ากลัวนี้ยังทำให้สมาชิกในตระกูลสามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายแต่อย่างไรก็ตามครับพลังนี้มันน่ากลัวแค่ไหนก็ตามก็มีข้อเสียเหมือนกันผู้ใช้มักจะควบคุมความสามารถของตัวเองไม่ได้เต็มที่ส่งผลให้ในจิตใต้สำนึกเนี่ยออกมาควบคุมพลังนั้นแล้วก็สร้างบุคลิกที่2ขึ้นมาเพื่อควบคุมมันแทนบุคลิกนี้จะเข้ามาแทนที่บุคลิกเดิมครับทำให้ไอคนคนนั้นเนี่ยมันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวแล้วก็เป็นอันตรายต่อทุกคนรอบข้างไปเลยปรากฏมาในอนิเมะนารูโตะตำนานวายุสลาตัน EP ที่203นะฮะตัวละครที่ใช้พลังนี้ก็คือสาวน้อยที่ชื่อว่ายาคุโมะจากตระกูลคุรามะที่ มีร่างปีศาจแถมมาด้วย ต่อมาครับเป็นขีดจำกัดทางสายเลือดของรันมารุนะครับเด็กน้อยที่อยู่กับไรกะ1ใน7ดาบนินจายุคเก่า ปรากฏตัวในนารูโตะ EP ที่ 152 ครับพลังนี้มอบความสามารถให้หลายอย่างกับผู้ใช้เลยนะซึ่งเกี่ยวข้องกับการรับรู้พิเศษเช่นการมองเห็นและได้ยินเหตุการณ์จากระยะไกลมองเห็นได้ผ่านสิ่งกีดขวางอย่างชัดเจนก็ทำให้เจ้ารันมารุเนี่ยสามารถระบุตำแหน่งและติดตามผู้อื่นได้อย่างง่ายดายจากการรับรู้จักระของพวกเขาและยังสามารถปิดกั้นการมองเห็นของผู้อื่นแล้วก็หลอกลวงความสามารถในการรับรู้ได้จากพวกนินจาสายเซ็นเซอร์ด้วยพลังนี้ครับรันมารุจึงสามารถวิเคราะห์และทำให้เปิดเผยเข้าใจรายละเอียดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเมื่อเผชิญหน้ากับไรกะและทั้งสองก็กลายเป็นคู่หูร่วมก่อตั้งตระกูลคุโรสุกิขึ้นมาใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของกลุ่ม7ดาบนินจานะฮะมีคลิปแยกไว้แล้วทุกยุคทุกสมัยเลยกดได้ตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้ต่อมาครับย้อนกลับมาที่ Naruto The Movie กันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นในภาค Blood Prison ครับหรือ Naruto The Movie พันธนาการแห่งเลือดเป็นขีดจำกัดทางสายเลือดของตัวละครที่ชื่อว่าริวเซสึนะครับเป็นหนึ่งในวิชาการถ่ายโอนชีวิตแบบที่ชิโยะหรือยาโจเคยใช้ชุบชีวิตการะในเนื้อเรื่องหลักนั่นแหละแต่นี่คือของตัวละครที่ชื่อว่าริวเซสึมีแค่ใน The Movie เท่านั้นต่อมาเป็นธาตุเหล็กครับไม่ใช่สารอาหารนะฮะเป็นขีดจำกัดทางสายเลือดของฮิรุโกะอีกแล้วจากใน Naruto The Movie ตำนานวายุสลาตัน The Will of Fire หรือผู้สืบทอดเจตจำนงแห่งไฟข้อมูลที่เหลือไม่ได้มีอะไรชัดเจนครับปรากฏมาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะโดยฮิรุโกะเนี่ยขโมยธาตุธรรมชาตินี้มาจากนินจาตัวประกอบคนหนึ่งแล้วก็ได้เปลี่ยนร่างกายของเขาให้กลายเป็นเหล็กต่อมาครับเรียกชื่อว่า Swift Release นะครับเป็นการปล่อยพลังได้อย่างรวดเร็วครับเดาว่าเร็วๆแบบนี้สร้างขึ้นมาโดยผสมผสานธาตุธรรมชาติของธาตุลมและสายฟ้าเข้าด้วยกันปรากฏมาใน The Movie เดิมครับผู้สืบทอดเจตจำนงแห่งไฟนะและผู้ใช้ก็เจ้าเก่าครับฮิรุโกะนั่นเองที่ไปขโมยมาจากนินจาคนอื่นเขาต่อมาอยู่ใน The Last Naruto The Movie แล้วก็มีความสำคัญมากมายเลยนะฮะขีดจำกัดทางสายเลือดนี้มีชื่อว่าเทนเซกันครับแปลว่าเนตรแห่งการคืนชีพหรือที่รู้จักกันในนามเนตรจุติเป็นการหลอมรวมจักระของทั้งสองกลุ่มเข้าด้วยกันครับ1คือโอซุซุกินะครับและ2คือฮิวงะจากเนตรสีขาวของตระกูลฮิวงะให้กลายเป็นเทนเซกันเมื่อโทเนริผนึกเนตรสีขาวของฮานาบิเข้าไปในตัวนะฮะเขาก็เตรียมจะเปลี่ยนเป็นพลังพิเศษซึ่งพลังคร่าวๆของเนตรจุติก็คือควบคุมจักระธาตุทั้ง5สามารถใช้แรงดึงดูดและแรงผลักคล้ายกับวิถีสวรรค์ของเนตรสังสาระเลยนอกจากนี้ยังควบคุมทิศทางของดวงจันทร์ได้เพิ่มพลังทางกายภาพให้แก่ผู้ใช้ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งเพิ่มจักระให้แก่ผู้ใช้ระดับที่สูงกันเท่าร่างสถิตแล้วก็จัดว่าเป็นตัวบอสท้ายๆของเนื้อเรื่องภาค The Movie เลยด้วยครับและสุดท้ายครับขีดจำกัดทางสายเลือดไต้ฝุ่นแน่นอนว่ามีพื้นฐานมาจากธาตุลมอยู่แล้วก็คือการปล่อยพลังลมที่แข็งแกร่งกว่าเดิมจากลมก็กลายเป็นพายุง่ายๆแบบนี้เลยซึ่งเกี่ยวข้องกับการสร้างกระแสน้ำวนที่ทำลายสภาพแวดล้อมของผู้ใช้คนคนเดียวที่มีพลังนี้คือโนวากิหรือฟูชินครับนินจาถอนตัวผู้นำของกลุ่มสายฟ้าพลังนี้ปรากฏในอนิเมะนารูโตะตำนานวายุสลาตัน EP ที่487นะฮะ ซึ่งนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีขีดจำกัดทางสายเลือดบางอย่างครับที่ปรากฏมาแค่ในนิยายเท่านั้นนะตัวอย่างเช่นธาตุโคลนหรือพลังพิเศษของยานารุส่วนที่มีปรากฏมาแค่ในเกมนะฮะขีดจำกัดทางสายเลือดของตระกูลลินงะประมาณเท่านี้นะแต่เราขอเน้นไปที่ปรากฏมาในอนิเมะและแถม The Movie มาให้ด้วย โอเคครับก็จบลงมาแล้วครับสำหรับเรื่องราวของขีดจำกัดทางสายเลือดพลังพิเศษในเรื่องนารูโตะครับเราคัดมาเฉพาะในอนิเมะและ The Movie นะครับที่ไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องหลักส่วนถ้าอยากดูขีดจำกัดทางสายเลือดทั้งหมดเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะจัดทำให้ตามเดิมนะฮะแต่จะต้องรวบรวมข้อมูลกันนานซะหน่อยรอติดตามรอรับชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ